เกมนี้ก็จะเล่นลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าทีมเรามีแต่ตัวตีไกล แถมโรมมิ่งเรายังเป็นตัวกันอีกครับ แก๊กกับโจ๊กเกอร์ยืนอยู่ติดกันครับ ผมสไลด์ท่าสองไปกด ulti ยก แล้วก็เก็บแก๊กมาได้ครับ แต่ด้วยความที่ตำแหน่งมันอยู่สูงเกินไปก็เลยต้องขิด ทีมเราช่วยกันกระทืบคิกซี่ครับ แล้วผมยก ulti เก็บงาน last shot มาได้ พี่ลิงเขาอยากลองเล่นกับผมครับ ผมสไลด์ท่าสองเข้าไปแล้วเขายังทุบผม ผมก็กด ulti สวนเข้าไปเลย แบบตัวมันคนละรุ่นน้อง แก๊กเปิดตากะจะเล่นโบบาลอน แต่สรุปผมมาเติมก็เลยกลายเป็นสองต่อหนึ่งลุมซับแบบตึงๆ ลิปโป้เข้ามาได้คาป้อมครับ ผมไม่ปล่อยให้รอดแน่นอนแบบนี้ พี่ลิงดักเก็บโบบาลอนตายไปครับ ผมก็เลยกด ulti กะจะเข้ามาช่วยแหละแต่มันไม่ทัน ส่วนแก๊กกับคิกซี่ที่พยายามวิ่งไล่ผมผมก็สวนคิกซี่แล้วก็กดแข็งแบบเท่ๆแอ๊กแอ๊กเก็บคิกซี่ตายไปนะโดนแก๊กดูดแต่ไม่มี damage เติมแบบนี้ผมก็หนีรอดพี่แก๊กดูดสวยแล้วดึงเข้ามาทุบผมแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าจะขิดแล้วครับแต่มีแข็งอยู่ไฟฟ้าช็อตเก็บลิงมาได้ครับกด ulti ยังไม่ได้ใช้เก็บแก๊กมาอีกแต่ก็ตายไปก่อน ทีมเรารวมตัวกันตี dark ครับเพราะฝั่งข้ามตายหมดผมก็เลยลองเช็คพุ่มสรุปเจอคิกซี่ ผมสไลด์เอาตัวไปแนบกด ulti ยังไม่ทัน ulti เลยคิกซี่ตายละพอฝั่งเขาเกิดทีละตัวแบบนี้ก็ไล่เก็บง่ายครับผมเข้าไปเก็บลาวิวเพิ่มมาอีกตัว แต่ว่าก่อนจะจบพี่ลิงก็มาเอาผมไปลงสวรรค์แล้วก็ปิดจบแบบเท่ๆด้วยเพื่อนเราจบบ้านสี่คน มีผมที่จอมืดอยู่คนเดียวอย่างท้อเลย ทุกคนเห็นการ draft ตัวของทีมผมแล้วคิดว่าจะชนะไหมครับเกมนี้ แน่นอนครับว่าเกมนี้อย่าหวังที่จะซูมคนเลยรีบซูมเคลียร์ creep กันดีกว่าเอนดอร์กับยูเอเข้าไปเก็บไฮยาเตะมาได้ครับแต่พี่ซิลกำลังเล่นต่อ ผมเอาตัวเข้าไปรับช่วยแต่ก็ยิงไม่โดน ป่าเขาตายเราก็ได้มังกรครับและพี่เวลาวิ่งตรงมาแบบนี้ผมก็ยืนแบบแอบอยู่ในพุ่มเลยอะไม่เดินออกนาตาย่าก็ไม่เดินออกเหมือนกันครับผมก็เลย flicker หนีแล้วคนที่โดนก็ไม่ใช่ผมครับกลายเป็นนาตาย่าโรมมิ่งคนดีคนเดิมของเรานี่เองเอนดอร์ดักอยู่ครับแล้วผมเห็นกิลเดอร์เดินมาผมก็เลยเดินเข้าไปตีช่วย รวมพลังสอง carry ตีแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับกิลเดอร์ตายเลยพี่เอนดอร์รักผมมากครับพยายามมาเล่นช่วยผมผมก็เลยซูมใส่ซิลประเคนไปให้หนึ่งตัว เรียบร้อยอิ่มเลย ดูใน map นะครับล้อมหน้าล้อมหลังคือแบบฝั่งข้ามแม่งล้อมหน้าล้อมหลังผมจริงๆนะแล้วพอเอนดอร์ไม่มาช่วยผมก็โดนลุมกระทืบอะผมรู้ตัวว่ายังไงก็ตายเลยขอแลกฮายาไปก่อนแล้วกันนาตาย่าพาผมเล่นข้างบนครับเขาพยายามยืนแทงแล้วแหละแต่ว่ามันก็คือนาตาย่าแหละผมเห็นฮายาเลือดครึ่งหลอดแล้วกดแข็งแบบนี้กลายเป็นเป้านิ่งให้ผมซูมเก็บงานมาฝั่งข้ามตายไปสามครับแพนด้าพยายามมาย่ำเก็บแก้แค้นให้แต่ว่าก็ยืนอยู่ได้แค่แป๊บเดียวครับแล้วชนะเฉย CookieLand Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเติม ROV ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับสามารถทักร้านไปได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop คือผมเสียใจอ่ะไม่ค่อยเห็นคนหยิบซานิดมาเลย แบบนี้ขอทำคลิปหน่อยละกัน ถึงเวลา fight หน้ามังกรครับพี่แก๊กยังไม่เวลสี่ผมกระโดดสับหัวไปเก็บงานมาแบบชิวๆแต่เสียดายไม่ได้มังกรนะแบบนี้ก็ต้องไปเอา dark แทนแต่เหมือนฝั่งเราจะไม่เชื่อใจผมแล้วครับไม่มีใครมาโซนผมก็ถอยก่อนละกันแล้วค่อยมาเอาใหม่พี่แก๊กเดินแหลมมาแบบนี้ครับฮายาเตะซอยรัวๆผมก็เลยกระโดดสับหัวเก็บงานมาอีกแล้ว เรื่อง object นี่ผมบอกตีบ่อยมากๆเลยถ้าผมเล่นป่าบอกตรง เพราะฉะนั้นเพื่อนไว้ใจได้วีล่ายืนคู่กับลาวิวแบบนี้ผมกระโดดสับหัวเก็บลาวิวไปก่อนตามด้วยไล่ฆ่าวีล่ามาอีกตัว แต่พี่ไบค์เขาตีผมฟรีมากเลยครับ ulti ไม่มีแบบนี้ต้องวิ่งหนี แต่จะให้หนียังไงอะ เด็กต้าพยายามมาดันเลนครับผมกระโดดสับหัวไปก่อนบอกเลยว่าแรงมากแต่พอ ulti เขาจะเด้งผมก็เลยเดินถอยออกมาเลยปล่อยให้เพื่อนไปไล่ฆ่าเองพี่แก๊กดึงใครไม่ดึงครับดึงโดนผมผมก็โดดสับหัวไปเลยมีกอดท้อนอยู่ครับเพราะงั้นก็ปล่อยลาวิวยิงฟรีแน่นอนครับผมตายผมเห็นวิล่าเจ็บจัดเสียดายอย่างเดียวคือ ulti ยังไม่มาโดน combo ใส่เต็มชุดครับแล้วสับไปที่ไบแต่เขาแบบมีอมตะอีกอย่างคือโดน combo วิล่ามาเลือดเหลือน้อยได้แหละแต่ว่าพี่ปลาไหลกับฮายาเกมนี้เอาสุดครับแบกได้คือแบบช่วงนี้ comp poke มันหายไปใช่ไหมผมเลยคิดว่าดาซี่มันกลับมาเล่นได้นัวกันตรงเลนล่างครับพี่ทาจิกอาจจะหนีออกไปแต่ว่าผมจับแล้วก็วาง skill สองเห็นเขายังไม่ตายก็กระโดดเหยียบซ้ำแล้วก็ฉีดท่าหนึ่งตอนแรกอาจจะไปเก็บทอนต่อแต่ว่ามูลาดเข้ามาเติมครับผมก็เลยต้องถอยออกมาเล่นเอาซะเกือบซวยครับพี่ทอนยังยิง ulti สวนกลับมาอีกนะผมอยาก kill ฟอร์เรนครับแต่ skill ยัง cooldown อยู่แต่ว่าเอาตรงลูเมียนะมันล่ามคานจริงเลยนะดูมัน combo skill ขัดผมผมหงุดหงิดก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายมาเอาลูเมียแทนฉีดไปสองทีวาง ulti ตายเลยเขากำลังพยายามที่จะเคลียร์ creep ผม flicker ไปโดนสะบัดแต่ว่าก็จับทันวาง skill สองย้ำไปครับบอกเลยว่าแรงมากก็เหยียบซ้ำแล้วก็ฉีดท่าหนึ่งมูลาจะเข้ามาล้างแค้นให้ครับแต่ว่าผมมีแข็งก็เลยรอดไปได้ตอนนัวๆกันอย่างนี้บอกเลยว่าดาซี่ชอบมากวาง ulti จับแล้วก็วางท่าสองแบบชิวๆยิงอยู่ไกลๆพอเขาใกล้ตายก็พุ่งเข้ามาลาดแต่ช็อตนี้ลาดไม่ได้ครับก็เลยหิว kill ไปหน่อยกดท่าหนึ่งทำให้วิ่งเร็วไล่ยิงทอนเขาหนีไปไกลมากครับแต่ผมวิ่งเร็วกว่าก็เลยไล่ฉีดมาทันลูเมียกด ulti มาทีผมเกือบหัวโยกครับเห็นทาจีเจ็บๆก็ฉีดไปหนึ่งทีเก็บงานมาพี่ทอนเขาหิวครับเห็นเลือดทีมเราน้อยๆก็โดนจับดิวาง skill สองรอเลยครับแบบนี้หายแน่นอนแต่ว่าตัวที่น่ากลัวเกมนี้ก็คือฟอร์เรนครับแม่งไล่แทงผมไส้แตกอะใช้ ulti warp หนีมาก็เจอลูเมียอีกผมตายแล้วทีมเราไปเปิดก๊อตครับก็ไม่ต้องสืบครับฝั่งเขามาแย่งไปได้ก็จบด้วยความพ่ายแพ้ของทีมเรา ใครเคยเจอลูกกับอาญามา combo กันใน rank บ้างครับ คือโคตรจะโหดตบทีมผมยับเลย แต่ยังดีที่เลนผมทำได้ค่อนข้างดีนะ ผมเล่นชนะไบรอนอยู่เขาเข้ามา combo ผมแบบเต็มชุดครับ แต่ว่าผมลิงก์ดูด damage แล้วกดหัวร้อนตีสวนไปเลยเรายังมี ulti เหลืออยู่นะครับ ผมก็เอาไว้ใช้เก็บหลบท่าสองของเขา กดดันได้ค่อนข้างเยอะครับ พอนาคอสฟาร์มเสร็จเขาเข้ามา gank แล้วก็เก็บงานได้แบบง่ายๆ เพราะว่าไบรอนมันเลือดเหลือน้อยอยู่แล้ว พอโดนไปตัวหนึ่งตัวที่สองก็จะง่ายขึ้นมากครับ เพราะว่าของค่อนข้างนำกันแหละ แต่ที่ผมกลัวก็คือตัวนี้ครับยิงทีมีหายคือเขาได้ object เยอะไม่พอเขาก็ได้ kill อีก แต่ผมก็พยายามตัด buff เขานะเขาจะได้จนลงนิดนึงก็ยังดี ฝั่งข้ามสลับเลนมาพอดีครับฮายามากันแล้วผมตีคีอย่างแรงเลย kill ฮายาได้พยายามตีป้อมแล้วลอเลี้ยวก็เข้ามากันครับแล้วคือผมมีอมตะ skill ลอเลี้ยวก็เข้า creep แบบเต็มๆแต่ฝั่งข้ามก็ไม่ให้ผมเล่นได้นานครับมาปิดผมถึงสามแต่ในเมื่อฝั่งข้ามมาเยอะขนาดนี้ทีมเราก็มาเติมเหมือนกันครับมาปิดสี่เลยเยอะกว่าแค่ช้านิดนึงลูกเป็นบอส map ฝั่งข้ามส่วนผมเป็นบอส map ฝั่งนี้ครับถึงจะมีอาญาขี่หัวแต่ผมดูด damage อยู่ไงตีไม่เข้าส่งลอเลี้ยวมากันอีกแล้วครับรอกด ulti หลบ skill สองเขาดีๆครับหลังจากนั้นก็เก็บไปง่ายๆยิ่ง late ทีมเราก็เล่นง่ายขึ้นครับก็เลยชนะมาได้ ทุกคนเล่นลอริออนแล้วเกลียดตัวไหนมากที่สุดครับ ส่วนตัวผมเป็นฮายานะ แต่ว่าเกมนี้ carry เป็นยอนของชอบเลย รวมตัวกันอมกรเสร็จก็เวทป่าต่อครับ พี่เทนนำหน้าผมก็เลยสไลด์เข้าไปลาดบับบูมาได้ กด ulti กาจะยกยอนแต่ว่ายอน flicker หนีออกไปได้ ผมเสีย ulti แล้วครับ แบบนี้ก็ต้องถอยแล้วแหละ มาเติมเลนล่างครับ ฝั่งข้ามเก็บเพื่อนเราไปหมดแล้ว แบบนี้ผมก็ต้องเก็บตกเก็บเพนมาก่อนตัวแรก หลังจากนั้นผมถอยออกมาเก็บเลือดนิดนึงครับ รอ skill cooldown พอ skill cooldown เสร็จผมก็สไลด์เข้าไปบอกเลยว่า damage ผมแรงมาก ใช้แข็งเพื่อหลบ damage นิดนึงครับ เพราะว่ากลัวนาตายา skill หนึ่งโดนแล้วโดนรัวๆ พอเขา skill ไม่โดนก็จะไม่มี skill เล่นต่อ ผมก็เลยเก็บมาง่ายๆ เรารวมตัวจะขึ้นเลนกลางครับ พี่ฟอร์เรนพยายามที่จะเข้ามากัน บอกเลยว่าทีมผมมีแต่คนกลัวฟอร์เรนเพราะว่ามันเข้ามาลำทีอยู่ได้นานจัด แต่นี้โชคดีที่ผมมีตัดเลือดแล้วครับ ไม่งั้นเขาเก็บไป สามสี่ ตัวแน่ ฝั่งข้ามลุมกระทืบเทียนแล้วเขาพยายามหนีครับ ผมสไลด์เข้าไปโฟกัสที่นาตายาก่อน แต่ว่าโดนทั้งใบจากเทนแล้วก็ stun นาตายาอีก โชคดีที่เพื่อนเราเข้ามาช่วยทัน ฟอร์เรนพยายามมาลำใส่ตัวผมครับ ผมกด ulti กะจะยก แต่ว่าเขากันซีซีไง แต่ว่า damage เพื่อนเราแรงไหวอยู่ วันนี้เอลสู combo กับอลิสครับเปล่าหรอกกดโซโล่มา sup ไม่อยากเล่นแทงพี่ยอนเขายืนยิงแบบงงๆครับผมก็เดินมาตีช่วย ซูมอัดหน้าเป็นเม็ดนึงบอกเลยว่าอย่างเจ็บ หลังจากนั้นก็ซอยยิกยิกได้ kill first blood มาลอริออนไล่อลิสมาแต่โดน stun สวนมาแบบนี้ผมตีฟรียาวๆแต่เดินตามไม่ทันแบบนี้ก็ซูมเก็บงานฟินิกเขาม้วนหน้ามายิงแบบนี้ก็ต้องมี flicker สั่งสอนบ้าง เก็บมาสองตัวคือฝั่งข้ามโถมเลนล่างจัดๆ mage ก็คือแค้นแบบแค้นอลิสจัดอะแต่ว่าขากลับโดน mage ฝั่งเรามาปิดแบบนี้พี่ยอนที่หนีไม่ได้ก็พยายามยืนตีสู้ฟินิกม้วนหน้ามาอีกแล้วครับแต่โดนอลิสใบแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลยผมโดนมีหน้าคอครับแต่โชคดีอลิสเดินมาล้างให้ก็เลยรอดคือด้วยความที่เกมนำอะอลิส stun ทีนึงแบบครึ่งหลอดเลยผมก็ซูมเก็บงานแต่ว่าเกมนี้ถึงจะซูมเยอะแต่ก็เคาะบ้านให้อยู่ไม่ลืมหน้าที่ carry ตีมีหน้าไปหลายเม็ดครับแล้วเขาเจ็บหนักแบบนี้ก็นั่งซูมคาป้อมเขาไปเลยเนี่ยนิสัยไม่ดีไม่ตีป้อมตอนแรกพี่มาเขาจะเอาผมครับแต่จับมือผมไม่โดนโดนผมตีฟรีฟินิกก็มาสารงานต่อครับแต่โดน ulti ผมตายพอเกมนำแล้วมีอลิสในทีมคือดีอะสำหรับใครที่หาตัวแก้ทางฟินิกนะครับผมบอกเลยว่าโจ๊กเกอร์แก้ทางได้ดีมากแค่เราต้องกด skill สองแม่นๆหน่อยเอนดอร์โดนฟินิกไล่มาครับผมที่มีเลือดครึ่งหลอดยิงจรวดอัดหน้าตามด้วยแปะ ulti ไล่ตีธรรมดาแล้วยิงจรวดซ้ำ skill สองมาพอดีครับแต่ผมมันกดไม่ทัน reflex ชลาแล้วพี่ฟินิกม้วนหน้ามาแบบนี้ผมแปะ ulti อัดหน้าตามด้วยยิง skill หนึ่งอัดไล่เคาะฟินิกอยู่แล้วพี่แก๊กพยายามจะช่วยผมก็เลยเล็งแก๊กเป็นพิเศษเปล่าหรอกคือตีฟินิกไม่ถึงแล้วมี fight อยู่เลนกลางครับบวกกันคนละทิศคนละทางคีร่ากำลังจะเก็บเอเลนดอร์ครับผมเลยแปะ ulti ช่วยแล้วพี่คีร่าเริ่มโฟกัสผมครับอ้อมหลังมาแต่ไกลแต่ผมแปะ ulti ยัดหน้าไปเลยแถมไล่ยิง skill หนึ่งซ้ำด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วครับแปะ ulti ตัวใกล้สุดตามด้วยตีแล้วก็ยิง skill หนึ่งแบบชิวๆตอนแรกก็ชิวหลังๆเริ่มไม่ชิวแล้วฝั่งข้ามเริ่มเยอะเกินอ่ะฝั่งเราหายไปไหนเนี่ยแลกมาได้หนึ่ง kill ก็ดีว่ะพี่แก๊กยืน เอ เอฟ เค อยู่ในพุ่มครับแบบนี้ก็ต้องส่งกลับบ่อด้วยความรวดเร็วพอดีเป็นจังหวะที่ก๊อตเกิดครับบอกเลยฝั่งข้ามด่าแก๊กยับแน่พอพี่แก๊กเกิดมาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะเพื่อนเขาตายหมดแล้วอ่ะชนะเพราะแก๊ก เอ เอฟ เค ถ้าถามว่าผมชอบ carry ตัวไหนมากที่สุด ผมบอกเลยว่าเฟนิกนี่แหละ ผมจะตีป้อมครับ แต่พี่แก๊กเสีย flicker มาดึงไวโอแบบนี้ผมก็ต้องจัดการให้เขาแล้วแหละ ผมตีป้อมเมื่อกี้ฮาเลย ผมกับทูเลนกำลังพยายามไล่กระทืบฟอเรนติโนครับ แต่อยู่ดีๆพี่ไวโอม้วนหน้ามาใส่แบบนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนเป้าหมายให้ไวเลย ตายแทนเพื่อนไปซะ คือถ้าเล่น carry แล้วฝั่งข้ามเผลอๆเราตี object ได้เลยนะ passive เปิดตาเห็นฟอเรนติโนครับผมก็ม้วนหน้าใส่เลยเพราะว่าเขายังเวลสิบอยู่เขาไปทำอะไรอยู่วะลงมาเลนล่างเห็นนาคอสตัด wave ครับอ๋อรู้แล้วทำไมฟอเรนยังเวลสิบเป็นผมตัดป่าไปแล้วเตอร์มุดหน้าเข้ามากลางดงครับก็โดนสังหารไป ส่วนฟอร์เรนที่พยายามจะมาล้วงผมแต่ผมมีดาบดิมไงกดสวนกลับไปเลยไม่ตายเอาจริงเพื่อนในทีมรักด้วย เป้าหมายชัดเจนครับลิกเตอร์ชักดาบออกมาวันนี้เตรียมตัวโดนดาบสวนกลับไปนะเพื่อน ไม่สิเราถือหนังสติ๊ก เกมนี้ทีมเรา snowball โหดมากครับแก๊กกับนาตาย่าเลยโชว์ของแบบนี้ คือฝั่งเรามีแต่ตัวต้นเกมด้วยแหละดูสกอร์ดิ คือมันแรงจริงๆครับทาจิป่าเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะทีมผมรวมตัวกันตี dark ครับพอตี dark เสร็จผมเห็น buff ฟ้านาคอสเกิดพอดีผมก็เลยเข้าไปแย่งหน่อย แล้วก็ได้มาจริงๆครับผมพยายามหนีออกมาแล้วแต่เหมือนเขาจะไม่ยอมผมก็เลยกด ulti เหยียบหน้าเข้าไปคิกซี่ก็มาเติมจากเลนกลางครับแต่ทีมผมก็มาเยอะเหมือนกันนาคอสจะพยายามมาเก็บ kill ผมแต่ว่าผมก็เก็บ kill เข้ามาได้ก่อนเพราะ ulti ของแอนเนตผมเล็งไปที่คิกซี่ครับตัวเขาแรงก็จริงแต่ว่าก็บางมากเช่นกันชาร์จดาบฟันกันซีซีไปแบบแอ๊กๆหลังจากนั้นก็เก็บกิลเดอร์ที่มีเลือดน้อยๆไปอีกหนึ่งตัว kill หนึ่งแรงจัดเก็บ stack กับ dark ครับแล้วไปฟันที่คิกซี่แล้วก็กระโดดเหยียบ ulti เป็น true damage หลังจากนั้นก็ฟันท่าหนึ่งไปอีกรอบโดนไปแบบนี้จะรอดยังไงผมกด ulti เพื่อค้ำตรงกลางสามครับบอกเลยว่า damage จุกๆเป็นได้ทั้งแท้งเป็นได้ทั้ง damage เลยตัวเรามีสองสไลด์ก็จริงครับแต่ก็ล้วงได้ไม่เท่า assassin แต่ว่าถ้าฝั่งข้ามเป็นตัวขาตายนี่บอกเลยว่าสบายมากเข้าสู่โหมดปลดผนึกก็กัน damage จะล้วงใครก็เลือกเอาเลยทีนี้คิกซี่รอดไปได้ครับแต่ว่าดอเรียเขาไปรี skill สองให้แอนเนตเฉยแต่ยังดีที่ผมเก็บ stack แล้วได้เกาะมาค่อนข้างเยอะเลยฟันไฮยาเตะไปหนึ่งทีถึงจะไม่ได้ kill แต่ว่า damage จัดจ้านฝั่งข้ามกำลังตี god ครับผมกับแอนเนตที่รู้สึกได้ก็พยายามไปเช็คแต่ว่าก็โดนเรียง skill มาใส่แบบนี้ผมกด ulti สวนแล้วก็ฟันไปที่นาคอสหลังจากนั้นก็กดผนึกลาด god มาแบบตึงๆแถมฝั่งข้ามก็ตายไปสามฝั่งเราก็พยายามขึ้นตรงกลางครับแต่ว่าก็สู้ฝั่งเขาไม่ได้เพราะว่าไม่มีตัวแทงแบบผมส่วนผมที่เพิ่งเกิดมาก็มาเก็บซากให้ก่อนจะจบบ้านไป